เมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน มีกระแสการเลี้ยงปลาเมดากะ หรือปลาซิวข้าวสารญี่ปุ่นในประเทศไทย ส่วนราคาค่าตัวก็ไม่เบาเลย ถ้าเป็นตัวสวยๆก็หลักพัน แน่นอนว่านักเลี้ยงที่ชอบเก็งกำไรก็หันมาเลี้ยงกันมากมาย ในตอนนั้นในเพจเห็นส่วนใหญ่จะขายกันเป็นไข่ปลามากกว่าที่จะเป็นตัว โดยจุดแข็งของปลาชนิดนี้ที่ร้านขายนำเสนอก็คือ มันเป็นปลาที่สวยหากมองจาก top view เลี้ยงง่ายถึกทนไม่ต้องใช้ปั๊มออกซิเจน พอกระแสมาผมเองก็ศึกษามานิดหน่อย เห็นราคาดีก็หวังจะเอามาเลี้ยงขายเหมือนกัน พอศึกษาอยู่สักพักก็ไม่เอาดีกว่า พอคิดว่าปลาที่ถึกขนาดนี้ลูกก็เยอะจะเอาที่ไหนมาแพง สุดท้ายดูเหมือนกระแสจะจุดไม่ค่อยติด และจากงานวิจัยใหม่ได้เผยให้เห็นถึงพลังสืบพันธุ์ของเมดากะในธรรมชาติ มันมีมากกว่าที่เราคิดไว้มาก มาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง และที่ท้ายเรื่องจะมีเรื่องของปลาซิวข้าวสารของไทยด้วย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับปลาเมดากะคืออะไร ปลาซิวข้าวสารญี่ปุ่นหรือปลาเมดากะ เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่ยาวได้ประมาณ สามเซนติเมตร แล้วก็สมชื่อ มันเป็นปลาที่พบได้ในประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีบางข้อมูลระบุว่าปลาชนิดนี้อาจจะพบได้ในไทยแถวๆภาคอีสาน แต่ความถูกต้องของข้อมูลยังไม่สามารถยืนยันได้ ปลาเมดากะขึ้นชื่อในเรื่องของความถึกทน ดูแลง่าย เป็นปลาที่ถูกใช้เพื่องานวิจัยที่หลากหลาย ทั้งด้านชีววิทยา พิษวิทยา และยังนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม โดยจะเลี้ยงเพื่อดูปลาแบบ top view หรือดูปลาจากด้านบน จึงเป็นปลาที่เหมาะที่จะเลี้ยงในบ่อน้ำหรือชามที่ตกแต่งตามงานศิลปะดั้งเดิมของญี่ปุ่น ทั้งนี้ปลาเมดากะมันก็คล้ายกับกุ้งแคะเรดบีที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์โดยมนุษย์มาอย่างยาวนาน จนได้สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม โดยในกรณีของเรดบีพวกมันก็สวยขึ้นมาก แต่ก็เลี้ยงได้ยากและมีลูกน้อยอีกด้วย แต่สำหรับเมดากะแม้จะมีหลากหลายสี แต่ก็ยังถึกทนและยังมีลูกในระดับที่ยอมรับได้อยู่ดี แม้อาจจะน้อยกว่าเมดากะในธรรมชาติก็ตาม พฤติกรรมการผสมพันธุ์ของเมดากะ จากการศึกษาพฤติกรรมการผสมพันธุ์ในสัตว์ช่วยให้เราเข้าใจถึงวิธีที่สายพันธุ์ต่างๆ อยู่รอด สัตว์ที่วางไข่นอกร่างกายเช่นปลาส่วนใหญ่ ตัวผู้จะปล่อยสเปิร์มหลายครั้ง แต่การผลิตเซลล์สืบพันธุ์เหล่านี้ยังใช้พลังงานและเวลาเป็นอย่างมาก โดยตัวอย่างของปลาที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุด คงหนีไม่พ้นปลาแซลมอน พวกมันใช้พลังงานทุกหยดถึงขนาดเผาผลาญร่างกายจนตายทั้งหมดก็เพื่อให้สามารถผลิตทายาทให้ได้มากขึ้น ในขณะที่ปลาตัวเล็กๆอย่างปลาซิว โดยปกติพวกมันจะมีพลังในการผสมพันธุ์ค่อนข้างดี โดยเฉพาะปลาที่อยู่ในกลุ่มของปลาซิวข้าวสาร และจากงานวิจัยล่าสุดที่ดำเนินงานโดยผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมปลาจากมหาวิทยาลัยโอซาก้าได้ค้นพบขีดความสามารถในการผสมพันธุ์ของปลาเมดากะในแต่ละวัน โดยผลการวิจัยที่ได้ตีพิมพ์ไว้ในวารสาร Royal Society Open Science โดยดอกเตอร์โยกิ คอนโด และทีมงานได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความลับของการผสมพันธุ์อย่างต่อเนื่องของปลาเมดากะต่อจำนวนสเปิร์มที่ปล่อยออกมา อัตราการปฏิสนธิและพฤติกรรมของปลาตัวผู้และตัวเมียดอกเตอร์คอนโดกล่าวว่าปลาเมดากะเป็นปลาที่วางไข่โดยการปฏิสนธิจะเกิดขึ้นหลังจากที่ไข่และสเปิร์มถูกปล่อยลงในน้ำและเพราะปกติเซลล์สืบพันธุ์เหล่านี้จะเก็บได้ยากจำนวนสเปิร์มที่ปล่อยออกมาและอัตราการปฏิสนธิระหว่างการผสมพันธุ์จึงยังคงเป็นปริศนาก่อนหน้านี้กลุ่มนักวิจัยของเราได้พัฒนาวิธีการวัดจำนวนสเปิร์มของปลาเมดากะได้อย่างแม่นยำซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงสามารถทำการทดลองนี้ได้สำเร็จจากการทดลองล่าสุดได้แสดงให้เห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วปลาเมดากะตัวผู้จะสามารถผสมพันธุ์ได้ สิบเก้า ครั้งใน หนึ่ง วัน โดยในช่วง สาม ครั้งแรกของการผสมพันธุ์ปลาเมดากะจะปล่อยสเปิร์มได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสเปิร์มทั้งหมดในแต่ละวัน โดยในช่วงแรกๆของการผสมพันธุ์จะมีอัตราปฏิสนธิเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะลดลงเรื่อยๆหลังจากการผสมพันธุ์ครั้งที่ สิบ แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็แสดงให้เห็นถึงพลังในการผสมพันธุ์ของปลาเมดากะตัวผู้เข้าขั้นไร้เทียมทาน ในมุมของปลาเมดากะตัวเมียจะต่างออกไป เพราะยังไงซะการผลิตไข่ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงานมาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็สามารถผลิตไข่ได้ทุกวัน และเมื่อผสมพันธุ์มันจะปล่อยไข่ทั้งหมดออกมาในทีเดียว นี่หมายความว่าจะมีไข่จำนวนมากที่สูญเปล่า โดยเฉพาะเมื่อตัวเมียดันไปผสมพันธุ์กับตัวผู้ที่ปล่อยสเปิร์มออกมาเกือบหมดหรือหมดแล้ว ผลการวิจัยนี้ชี้เห็นว่าอาจมีแรงกดดันทางวิวัฒนาการต่อปลาเมดากะตัวผู้และตัวเมียเพื่อให้พวกมันปรับกลยุทธ์ในการผสมพันธุ์ให้เหมาะสมสำหรับตัวผู้อาจหมายถึงการสร้างสมดุลระหว่างจำนวนครั้งในการผสมพันธุ์กับคุณภาพของสเปิร์มที่ปล่อยออกมาในขณะที่ตัวเมียอาจจะต้องเลือกคู่ผสมพันธุ์เพื่อให้แน่ใจว่าการปฏิสนธิจะสำเร็จมากที่สุดกล่าวโดยสรุปแล้วการวิจัยที่ดำเนินงานโดยมหาวิทยาลัยโอซาก้าได้ให้ข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับพลวัตที่ซับซ้อนของการสืบพันธุ์ในอาณาจักรสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสายพันธุ์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายความรู้นี้สามารถนำไปสู่การศึกษาทางนิเวศวิทยาและวิวัฒนาการในวงกว้างช่วยให้นักวิจัยเข้าใจปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความอยู่รอดและการปรับตัวของสายพันธุ์ได้ดียิ่งขึ้น ปลาซิวข้าวสาร ห้า ชนิดที่พบได้ในประเทศไทย ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าปลาข้าวสารคืออะไร ปลาข้าวสารหรือปลาซิวข้าวสารเป็นปลาที่อยู่ในสกุลออริเซียสซึ่งสื่อถึงปลาที่อาศัยอยู่ในนาข้าว จากหนังสือปลาน้ำจืดไทยได้อธิบายเอาไว้ว่าปลาข้าวสารที่พบได้ในประเทศไทยจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเป็นปลาข้าวสารขนาดเล็ก มีลำตัวกลมยาว พบได้ในแหล่งน้ำจืดสนิท โดยเฉพาะในแหล่งน้ำนิ่งที่มีพืชน้ำขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์เช่นนาข้าว กลุ่มที่สองจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า และลำตัวก็แบนข้างมากกว่า มักพบในแหล่งน้ำกร่อย ในแหล่งน้ำที่มีคุณภาพค่อนข้างดีและถูกรบกวนน้อย เป็นปลาที่หากินบริเวณผิวน้ำและอยู่รวมกันเป็นฝูง ในธรรมชาติปลาข้าวสารจะคอยกินแมลงที่ตกลงบนผิวน้ำ และยังกินสัตว์น้ำขนาดเล็กจนถึงตัวอ่อนแมลงที่อยู่ในน้ำเป็นอาหาร พวกมันเป็นปลาเกล็ดขนาดเล็กที่พบได้มากมายหากอยู่ในถิ่นอาศัยที่เหมาะสม พวกมันเป็นปลาที่เพาะพันธุ์ได้ง่าย นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ในญี่ปุ่นมีการพัฒนาสายพันธุ์จนเกิดเป็นสีใหม่มากมาย และในโลกนี้มีปลาข้าวสารอยู่ประมาณ สามสิบสอง ชนิด พบในประเทศไทย ห้า ชนิด ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับปลาข้าวสารที่พบได้ในประเทศไทยกันชนิดที่หนึ่ง ปลาข้าวสารชายครุย ปลาข้าวสารชายครุย เป็นปลาน้ำจืดและน้ำกร่อยที่ยาวได้ประมาณ สาม เซนติเมตร มีลำตัวแบนข้าง ตัวผู้มีขนาดใหญ่ ก้านครีบยื่นยาวออกมาเป็นชายครุย ชอบอาศัยอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆ ตามแหล่งน้ำที่มีพืชชายน้ำขึ้นอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะบริเวณน้ำกร่อยที่ไหลลงอ่าวไทยและที่น้ำจืดสนิทในคลองต่างๆ เช่นในคลองบางกรวยชนิดที่สอง ปลาข้าวสารแคะ ปลาข้าวสารแคะยาวได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร จัดเป็นหนึ่งในปลาและสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทย มีลำตัวค่อนข้างยาว มีลักษณะโปร่งแสงจนเห็นอวัยวะภายในได้ค่อนข้างชัดเจน ในปลาที่โตเต็มวัยจะมีเส้นสีฟ้าพาดตั้งแต่ปลายปากจนถึงดวงตา ชอบอาศัยรวมกันเป็นฝูงใหญ่ หากินบริเวณผิวน้ำที่นิ่งและมีพืชน้ำขึ้นหนาแน่น ถือเป็นปลาที่มีถิ่นอาศัยกว้างใหญ่ที่สุดในปลาข้าวสารที่พบได้ในไทยพบได้เกือบทั่วประเทศยกเว้นลุ่มแม่น้ำโขง ลุ่มแม่น้ำสารวินและทางตะนาวศรี ชนิดที่สาม ปลาข้าวสารชวา ปลาข้าวสารชวายาวได้ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร มีลำตัวแบนข้าง รอบตามีสีฟ้า หางมีสีส้มจางๆ บริเวณปลายครีบก้นของปลาเพศผู้ จะมีก้านครีบยื่นออกมาเล็กน้อย แต่ไม่ยาวเท่ากับปลาข้าวสารชายครุย พบได้ทั้งในน้ำกร่อยและน้ำจืด บริเวณลำธารติดทะเลทางภาคใต้ของประเทศไทย ชนิดที่สี่ ปลาข้าวสารแม่โขงปลาข้าวสารแม่โขงเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จึงถือเป็นปลาที่มีขนาดเล็กมากชนิดหนึ่งที่พบได้ในประเทศไทย มีลำตัวค่อนข้างกลม มีแต้มสีดำที่โคนครีบอก ชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งที่มีพืชน้ำขึ้นรก พบกระจายพันธุ์อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขง จัดเป็นปลาข้าวสารชนิดที่หายากที่สุดในชนิดที่พบได้ในประเทศไทยชนิดที่ห้า ปลาข้าวสารแม่น้ำสงคราม ปลาข้าวสารแม่น้ำสงคราม ถือเป็นสายพันธุ์ใหม่ของปลาข้าวสาร ถูกค้นพบโดยนักมีมชาวไทย เมื่อปีพศสองห้าห้าสาม โดยปลาตัวอย่างถูกพบในลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ปลาข้าวสารชนิดนี้มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร มีแถบสีส้มพาดเหนือตาไปจนถึงแนวท้อง มีขอบหางสีส้ม แต่ไม่มีขอบสีดำเหมือนกับปลาข้าวสารแม่โขง พบกระจายพันธุ์อยู่ในแม่น้ำสงครามและลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนของประเทศไทย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องงานวิจัยเผยปลาเมดากะมีพลังสืบพันธุ์ในระดับไร้เทียมทาน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย